สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาบ่ายๆเนาะเป็นบ่ายวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วเนาะสำหรับรัฐบาลไทยของเรานะคะวันนี้นะคะเซียนส่องก็มีแนวทางดีๆมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูได้พิจารณาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะบอกได้เลยว่าสิ้นสุดการรอคอยก็ว่าได้เนาะเป็นแนวทางที่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชครอคอยกันเยอะพอสมควรนะคะ ก็คือแนวทางเลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากปทุมธานีนั่นเองค่ะ ฟันเม็ดเดียวนะคะ งวดนี้ให้มาแล้วคุณพ่อคุณแม่อ่าพร้อมจับคู่มาให้ด้วยอ่า บอกเลยว่างวดนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พ่อจากปทุมธานีมั่นใจมากนะคะ บอกเลยว่าอัดได้อัดหนักๆนะคะ คือที่จริงแล้วนะคะผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีเขาอัดไปแล้วนะคะ แล้วเขารู้สึกว่างวดนี้นะคะ ไม่ผิดโผแน่นอนประมาณนั้นคุณพ่อคุณแม่อะยังไงก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะใครเข้ามาแล้วนะคะเจสองก็ฝาก เอฟ ซี นะคะช่วยกดไลค์นะคะช่วยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆเนาะที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันนะคะพูดถึงแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีเนาะ เอ่อถ้าจะเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะสถิติก็คือ เดินดีเดินเยอะพอสมควรนะคะแต่ก็มีบางงวดที่หลุดไปนะคะก็อย่างเช่นงวดเมื่อกี้นะคะหลังจากที่เดินติดต่อกันมาสี่งวดติดนะคะก็มาหลุดงวดที่ห้าคืองวดเมื่อกี้นะคะสิบหกพยหกเจ็ดนะคะฟันหกมานะคะแต่ว่า บนล่างไม่มีหกนะคะก็เลยถือว่าหลุดไปนะคะแต่ยังไงนะคะก็ท้อไม่ได้วางไม่ได้นะคะเพราะว่าแนวทางนะคะของผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีถ้าได้หลุดนะคะตามสถิติค่ะคุณพ่อคุณแม่หลุดไม่เกินงวดนะคะตามที่เซนสองได้นำเสนอมาเพราะฉะนั้นงวดเมื่อกี้หลุดไปแล้วงวดนี้น่าจับตามองมากๆอ่ามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ฝาก เอฟ ซี เนาะใครที่เห็นตัวเลขแล้วนะคะมีความรู้สึกยังไงนะคะชื่นชอบไหมนะคะตัวเลขในงวดนี้น่าจะมาอย่างที่พ่อผู้ใหญ่ใจดีเขา confirm หรือเปล่านะคะยังไงก็ฝาก เอฟ ซี นะคะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันด้วยนะคะ ตัวเด่นนะคะตัวที่น่าจับตามองของแนวทางนี้ก็คือเลขวิ่งนะคะเพราะว่า ทีมงานนะคะเขาลงทุนเลขวิ่งนะคะแต่ว่าจะมีจับคู่มาให้บางงวดนะคะอย่างเช่นงวดนี้ก็จับมาให้แต่บางทีเลขวิ่งนะคะเข้าเลขจับคู่ไม่เข้านะคะเพราะว่าเขาจับมาให้แค่สองหางเท่านั้นนะคะงวดนี้ก็ฟันมาสองหางนะคะเพราะฉะนั้นจับตามองเลขวิ่งถ้าเกิดไม่ชอบตัวที่เขาจับคู่ก็ไปหาที่ดีที่เด็ดนะคะจับใส่ก็ได้นะคะหรือว่าจะไปวิ่งไปรูดหรือไปอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาดูเนาะ วันนี้นะคะมาเจอกับเซียนส่องสายหน่อยนะ <laughs> มาเจอกันคลิปแรกก็บ่ายโมงแล้วนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะวันนี้นะคะไม่มีเลขลาวไม่ต้องรีบมากนะคะก็คือมีแต่แนวทางรัฐบาลไทยนะคะก็อยู่กันต่อยาวๆนะคะคลิปนี้ลงไปนะคะก็จะมีแนวทางถัดไปก็คือแนวทางจากเซียนเล็กอุบลค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะจะนำเสนอต่อให้นะคะแล้วเซียนสองก็ไปได้ทีดีทีเด็ดมาเป็นล่างอย่างเดียวค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะนำเสนอให้ดูนะคะเขาฟันมาแค่สองหางเท่านั้นคุณพ่อคุณแม่แล้วย้ำด้วยว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูในคลิป ถัดไปเนาะว่าเขาจะฟันตัวไหนแล้วจะมาเข้ากับผู้ใหญ่ใจดีหรือไม่นะคะเดี๋ยวค่อยดูกันคลิปถัดไปนะคะไม่อยากเอามานำเสนอ ปะปนกันในคลิปเดียวนะคะเดี๋ยว เอฟ ซี จะงงนะคะ เลขวิ่ง ผู้ใหญ่ใจดี จากปทุมธานีค่ะ ประจำงวดวันที่ หนึ่งธคค่ะหกเจ็ดนะคะวันนี้นะคะวันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่เหลือเวลาอีกเจ็ดวันนะคะก็จะถึงวันที่หนึ่งนะคะนี่แหละมีเวลาอีกเจ็ดวันนะคะ เดี๋ยวเจ๊สองขอเขียนตัวเลขสักครู่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ดูตัวเลขแล้วนะคะคิดว่าน่าจะโดนอกโดนใจ เอฟ ซี แฟนช่องพอสมควรนะคะเพราะว่าเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ว่าชอบเลขตัวนี้นะคะเวลาที่เซียนส่องลงคลิปไปเนาะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว <laughs> ดูพร้อมกันค่ะสำหรับแนวทางเลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ ฟันเน้นวิ่งนะคะหนักวิ่งเน้นวิ่งนะคะแนวทางนี้ทั้งบนทั้งล่างนะคะคุณพ่อคุณแม่วันนี้ฟันไปที่เลขหนึ่งค่ะ พร้อมจับคู่มาให้เลยนะคะ ปล่อยออกมานะคะพ่อคิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งจะมานะคะคิดว่าน่าจะเป็นที่หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเก้าไม่ผิดไปจากนี้นะคะมั่นใจมากนะคะจับมาให้สองหางแค่นๆพอแล้วก็ตาม สายในสายลับนะคะที่พ่อเขามีเนาะเขาบอกว่ายังไงงวดนี้รัฐบาลไทย ไม่น่าหลุดหนึ่งนะคะสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็สองตัวล่างนะคะต้องมีมาให้เห็นนะคะยังไงก็ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนสองได้รับถ่ายทอดคำพูดมาแบบนี้นะคะพ่อเขาก็มั่นใจอยู่แล้วนะคะก็นำมาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ฟังเฉยๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราเป็นคนดูแนวทางนะคะเราต้องพึงเข้าใจว่า ตัวเลขนะคะเป็นเรื่องของอนาคตนะคะวันนี้เพิ่งวันที่ยี่สิบสามนะคะเลขออกวันที่หนึ่งธันวานะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะก็แปลว่าเป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้นะคะว่าตัวไหนจะมาจริงตัวไหนจะมาแท้นะคะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าชื่นชอบนะคะค่อยจัดตามเนาะแต่ถ้ารู้สึกว่า ติดเลขดับนู่นนี่นั่นนะคะหรือว่าคิดว่างวดนี้ไม่มีหรอกไม่ฝันเกี่ยวกับเลขหนึ่งเลยนะคะก็ผ่านไปก่อนนะคะดูไปก็ได้นะคะไม่เสียหายนะคะคุณพ่อคุณแม่ถ้าถูกมาเข้ามานะคะเงินก็เข้ากระเป๋าเราแต่ถ้าผิดนะคะเงินก็ออกจากกระเป๋าเราเหมือนกันนะคะไม่มีใครมาช่วยจ่ายนะคะโอเคเนาะอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะย้ำเตือนสติกันสักนิดนึงนะคะเอ่อเล่นให้พอประมาณนะคะพอให้หัวใจกระชุ่มก็ช่วยนะคะอย่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากจนเกินไปนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขก็คือแนวทางนั่นเองค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเจนสองเอามานำเสนอนะคะก็เพื่อหวังนั่นแหละค่ะหวังว่ามันจะมาหวังว่าจะเข้านะคะหวังว่าให้คุณพ่อคุณแม่โชคหมานกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกอย่างนะคะก็อนาคตเราไม่สามารถล่วงรู้นะคะแล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้นะคะก็ต้องยอมรับกันไปเนาะโอเคนะคะแนวทางเลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดีนะคะคลิปนี้นะคะเจนสองฝาก เอฟ ซี ช่วยแชร์กันเยอะหน่อยนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าคลิปนะคะแต่ละคลิปก็อาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นนะคะบางทีไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรก็แล้วแต่นะคะโดนปิดกั้นหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะคะลงคลิปทุกวันแต่ว่า เอฟ ซี บอกว่าไม่เห็นเซียนสองมาสามเดือนแล้วนะ <laughs> ก็งงเหมือนกันนะคะหนูลงคลิปวันละสองคลิปสามคลิปสี่คลิปนะคะไม่เห็นมาสามเดือนแล้วเพิ่งมาเด้งขึ้นวะสันโอ้ยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครเห็นคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆหน่อยนะคะเป็นการเปิดการมองเห็นให้หนูหน่อยนะคะเผื่อเพื่อนๆที่ติดตามเซียนสองที่ติดตามบุญนำโชคนะคะจะได้เห็นคลิปกันเยอะขึ้นเนาะอ่ะก่อนที่จะปิดคลิปนะคะก็ขอฝากหน่อยนะคะใครที่กำลังมองหานะคะตัวช่วยดีๆค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วไห่แล้วนาแล้วเวียกแล้วงานแล้วนะคะก็หาตัวช่วยดีๆไปบำรุงผิวหน้านะคะให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะใครที่มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนะคะหรือว่าเป็นฝ้าค่ะหลักๆเลยฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำนะคะหน้าไม่มีความชุ่มชื้นไม่เปล่งปลั่งไม่มีน้ำมีนวลนะคะเจนสองแนะนำตัวนี้เลยนะคะครีมหน้าใสของเรานั่นเองค่ะทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นค่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นเนื้อครีมนะคะทาแค่ก่อนนอน ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ครั้งแรกเจนสองแนะนำนะคะให้โบกหนาๆหน่อยนะคะเพื่อนะคะให้เห็นผลไวขึ้นค่ะคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดว่าหน้าเราขาวแล้วหรือฝ้าจางแล้วเราค่อยทาบางๆก็ได้นะคะแต่เอาไปใช้ครั้งแรกแนะนำเลยนะคะยิ่งโบกเยอะนะคะจะเป็นการมาร์กหน้าไปในตัวนะคะใช้เยอะนะคะสวยไวใช้น้อยก็สวยเหมือนกันแต่ว่าจะช้าหน่อยนะคะทาแค่ก่อนนอนนะคะใช้ติดต่อกันสองกระปุกขึ้นไปนะคะจะเห็นผลลัพธ์ด้วยตัวเองก่อนนะคะก็คือสัมผัสหน้าตัวเองรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้นแต่งหน้าติดขึ้นนะคะหน้าสว่างขึ้นนะคะฝ้าดูจางๆลงนะคะแต่ถ้าอยากเพิ่มความมั่นใจ ใช้แล้วเดินออกไปหน้าบ้านหรือเดินออกไปร้านค้านะคะมีคนถามคนทักคนท้วงหน้าเราขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะก็คือสี่กระปุกค่ะคุณพ่อคุณแม่ขาใช้ติดต่อกันไปเลยสี่กระปุกขึ้นไปนะคะบอกเลยว่าต้องมีเพื่อนถามเพื่อนทักแน่นอนนะคะเพราะว่าน่าจะขาวขึ้น สองถึงสี่ ระดับเลยนะคะใครสนใจนะคะเจนสองลงเบอร์ให้ตรงนี้นะคะเป็นไลน์ด้วยนะคะแล้วก็เป็นเบอร์โทรด้วยนะคะใส่เบอร์นี้เข้าไปได้เลยนะคะใครมีไลน์เนาะค้นหาจาก ไอ ดี ก็ได้หรือว่าค้นหาจากหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ใส่เบอร์นี้เข้าไปค้นหาปุ๊บนะคะชื่อไลน์ขึ้นว่าบุญนำโชคสามค่ะให้คุณพ่อคุณแม่ทิ้งข้อความไว้นะคะว่าสนใจครีมเนาะเดี๋ยวเจนสองจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะโอเคเนาะคลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วนะคะเจนสองจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าจะได้รีบนำเสนอแนวทางอื่นๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเราไว้ไปเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ